สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ เอ้ย ก็อยากจะถามเหมือนกันนะคะ FC เป็นไงล่ะ ฮะ คนเราเนี่ยอายุก็เยอะแล้วนะ ฮะ ยาย40อายุก็เยอะแล้ว ทำไมถึงทำตัวน่าเกลียด ทำตัวน่าเกลียด ทำตัวสะทุน ถามหน่อยสิ ไม่อยากจะด่าคนแก่เลยนะ เดี๋ยวก็ไล่ไปอยู่กับอียานนั่นเลย อย่าทำตัวเหมือนอียานดิ สอดรู้สอดเห็น นะ ใครจะติดคุกไปติดคุกแล้วมันไปหนักอะไรยายเหรอถามหน่อยสิ ไปหนักหัวเหรอ หรือว่าหนักกระบาล หรือยังไงอะ ไปยุ่งอะไร ไปยุ่งอะไรกับเขาถามหน่อยสิ แก่แล้ว เข้าวัดเข้าวา ทำสติสตังให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวบ้าง ไม่ใช่ออกมาตำหนิคนโน้นตำหนิคนนี้ ถามจริงว่าหันไปดูตัวเองหรือเปล่า ว่าตัวเองเคยทำอะไรไว้บ้าง ฮะ ไปมีกงมีกิ๊กอะไรนะสารพัดสารเพเนี่ย เคยหันไปมองตัวเองไหมซุกหนุ่มไว้อยู่อะ ฮะ ได้ข่าวว่ากินเด็กเหมือนกันไม่ใช่เหรอ จริงปะวะ เฮ้ยจริงปะวะ เฮ้ยแต่ได้ข่าวมานะ จริงไหม ฮะ แก่แล้ว จะเข้าโรงอยู่แล้ว ออกมากระแนะกระแหน คนโน้น คนนี้ คนนั้น ฮะ ไม่เอ่ยชื่อก็รู้ไปว่าใคร ช่างตั้มกับคุณพรลี่ว่างั้น อิจฉาเขาเหรอ เขาได้เงินเดือนเยอะเหรอ หรือว่าเขาทำคลิปเขาไลฟ์สดคนดูเยอะ อิจฉา ว่างั้น ออกมาฟาดงวงฟาดงาง ฟาดลุงพลป้าแตนไม่ได้ ออกมาฟาดคนรอบข้าง เป็นไรอ่ะ แก่แล้ว แก่แล้วก็หัดไปนั่งฟังธรรมะธรรมโม นะ ศีลห้า ศีลห้า ศีลหนึ่งถึงศีลห้าเนี่ย รู้ไหมว่ามีศีลอะไรบ้างเนี่ย ขาดหมดแล้วทุกศีลน่ะ คงไม่มีเหลือแล้วมั้งศีลตาลศีลเนี่ย ถามหน่อยสิยาย40ที่ตัวเองออกมานั่งว่าเขากระแนะกระแหนเขาเนี่ย ไม่หัดไปดูตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นยังไง ฮะ ไปดูถูกเหยียดหยามคนโน้นคนนี้ ไอ้เรื่องเก่าๆนะขุดขึ้นมาพูด เขายังไม่ไปนั่งด่าตัวเองเลย ที่เขาจะตอบโต้ตัวเองเพราะอะไรรู้ไหม เพราะตัวเองปากหมาเอง มานั่งกระแนะกระแหนคนอื่นเขาเอง ตัวเองมีชื่อเสียงได้เพราะใคร ก็เพราะลุงพลกับป้าแตน ฮะ ลุงพลกับป้าแตนก็ให้ชื่อเสียงเจ้า ก็ยังไปโมเมหาว่าตัวเองสร้างตัวเอง ตัวเองได้ชื่อเสียง จากน้องไอซ์ น้องไอซ์ก็ได้ชื่อเสียงเหมือนกัน จากลุงพล เขาทำข่าวลุงพล เข้าใจหรือเปล่า แก่แล้วแก่เลยแก่แล้วไม่มีสมอง ตำหนิคนโน้นตำหนิคนนี้แต่ไม่หันไปดูตัวเองยาย40เมาไง ถามหน่อยสิหรือว่ากินเหล้าเยอะไปหน่อย เอ๊ะกินเหล้าเยอะไปหน่อยเหรอสติสตังก็เลยไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็เลยไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี เอาคนโน้นคนนี้มาพูดอะทำคอนเทนต์ในสิ่งที่ดีก็ได้ ไม่มีใครเขาว่าหรอก คอนเทนต์ดีๆนะทำเป็นไหม นะ ถามจริงๆคอนเทนต์ที่นั่งอิจฉาริษยาเขาเนี่ยกูเห็นทำจัง นะนู่นอะไปเก็บพงเก็บเห็ดนู่น คอนเทนต์เก็บพงเก็บเห็ดอ๋อมันไม่ได้ลุ้น มันไม่ได้คนดูเยอะ ก็เลยออกมานั่งกันแนะกันแหนออกมาฟาดว่ามีผู้หญิง มีผู้หญิงกับผู้ชายติดคุก อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม จริงหรือไม่ นั่งกันแนะกันแหนเขาได้อะไร นั่งแซะเขาได้อะไรไม่มีประโยชน์หรอก แกแล้วเนี่ย ไปนั่งแซะเขาเนี่ย ถามหน่อยสิ ออกมานั่งว่าเขากระแนะกระแหนเขาช่างตั้มกับคุณพรลี่ อย่างน้อยเนี่ย คุณพรลี่กับช่างตั้มเนี่ย เขาก็ช่วยอะไรหลายๆอย่างให้กับลุงกับป้า กูถามมึงหน่อยสิ ยาย40แกช่วยอะไรลุงกับป้าบ้างนอกจากเกาะเขาเนี่ย ขนาดน้ำปูน้ำปลาผงชูรสเอ่ยกระเทียมหอมน้ำพริกปลาลงปลาร้ายังไม่มีเลยที่บ้านตัวเองอะยังไปเอากับเขาเลย พอเอากับเขาเสร็จแล้วก็มานั่งว่า เอ้ยกูไม่ได้เอาหรอกกูก็ต้องตำส้มอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ของตัวเองก็เอาสิตัวเองก็ได้ตังค์อะ ใช่ไหม ไม่เคยยอมรับเลยว่าตัวเองทำอะไรผิด ไม่เคยยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ แต่กับคนอื่นนี่โอ้โห ออกมานั่งอิจฉาริษยาเขาพอ คุณพรรี่กับช่างตั้มเขาได้ยอดวิวโอ้โหออกมาฟาดเขาเลยใครจ้างเหรอใครจ้างเหรอยาย40ให้มาฟาดช่างตั้มอ่ะ ถามหน่อยสิ ฮะ ทำไมเหรออ๋ออยากได้กระแสว่างั้นเถอะเกาะกระแสช่างตั้ม <laughs> เกาะกระแสคุณพอลลี่ อยากมีแสงว่างั้นแสงตัวเองหมดแล้วคนติดตามแสนกว่าซับ นะ 90,000 แล้วเนาะ 90,000 90,000 80,000 เนี่ย นะ น่าจะได้เยอะนะแต่ก็ไม่มีคนดูอ่ะนะช่องใหญ่ซะเปล่าใหญ่ไม่มาตรฐานไงถ้าช่องใหญ่มาตรฐานเขาไม่มาแซะคนน้นคนนี้หรอกทำเหมือนไอ้เงิบไปได้สันดานเดียวกันนะสันดานเดียวกับไอ้เงิบ นะยาย40นะ กินเหล้าเมาเยอะๆนะกินเหล้าเมาเยอะๆนะยายแก่ นะแล้วก็ไปพูดเรื่องคนโน้นคนนี้เขาแทนที่ตัวเองจะไปสวดมนต์ทำบุญทำทานนู่นน่ะเข้าวัดฟังธรรมนู่น ไม่ใช่มาโอ้โหกระแนะกระแหนคนนู้นมันกระแนะกระแหนคนนี้เขา นะมันดีแล้วเหรอ ฮะแก่แล้วเนี่ยใช้สมองคิดเยอะๆไม่ใช่แก่แล้วแดกแต่หญ้า นะ ที่ด่าเนี่ยด่าเพราะให้จำ อย่ามาเสือกเรื่องของคนอื่นเขาไม่อยากด่าคนแก่แล้วมันบาป นะแต่บางทีมันอดไม่ได้เสือกไงเสือกทุกเรื่อง นะ ใครมั่งชอบด่าเนี่ยไม่มีใครชอบด่าหรอก แต่คนบางคนนะ คนบางคนเนี่ยมันอยากให้คนอื่นด่าไงมันจะได้ยอดวิวยอดซับไง นะเรามาฟาดกันไหมล่ะ โธ่เอ้ยอายุก็เยอะแล้ว นะอายุก็เยอะแล้วเข้าวัดเข้าวา ทำให้มันเป็นนิสัยของตัวเองอ่ะ ไม่ใช่นิสัยกันแนะกันแหนชาวบ้านเขา ว่าชาวบ้านเขา ถูกไหม ได้ยินหรือเปล่า แค่นี้แหละเดี๋ยวกูจะมาฟาดอีกนะ ระวังนะไปว่าเขาติด คุกเนี่ยระวังนะจะแก่ตายจะบอกให้